มีใครเคยสงสัยไหมคะว่ามื้อเช้าของคนที่รวยมากๆเนี่ยเขากินอะไรกัน อาจจะคิดว่าคนที่เขารวยมากๆเนี่ยต้องกินหรูอยู่สบาย แต่ไม่ใช่มื้อเช้าสำหรับวอร์เรน บัฟเฟ่แน่นอน นาทีนี้ก็คงไม่มีใครไม่รู้จักวอร์เรน บัฟเฟ่นักลงทุนที่รวยติดท็อป 3 ของโลกคนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะรวยมากๆ แต่เขาก็เลือกที่จะประหยัดเงินในการกินมื้อเช้าที่มีราคาถูก ในทุกๆวันตอนเช้านะคะวอร์เรน บัฟเฟ่นะคะจะแวะซื้อแมคโดนัลล์ระหว่างขับรถไปทำงาน และจะเลือกสั่งตามราคาตลาดหุ้น ถ้าหุ้นตกก็จะกินราคาที่ถูกลงมา ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินไทยแล้วมื้อเช้าของวอร์เรน บัฟเฟ่อยู่ที่ประมาณ 70-100 บาทเท่านั้น แถมยังบอกอีกว่าสามารถกินเบอร์เกอร์และโค้กติดต่อกันได้เป็นเดือนๆเลย เห็นแบบนี้อาจจะคิดว่าทำไมถึงเลือกกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพแบบนี้ แต่เขาก็ได้ออกมาอธิบายว่าเขาได้ศึกษาคณิตศาสตร์ประกันภัย และพบว่าอัตราการเสียชีวิตที่ต่ำที่สุดอยู่ในเด็กช่วงอายุ 6 ขวบ เขาก็เลยตัดสินใจจะกินอาหารให้เหมือนเด็กอายุ 6 ขวบ การกินตามใจปากทำให้เขามีความสุข แล้วก็เป็นเคล็ดลับในความอายุยืนของเขา ซึ่งตอนนี้วอร์เรน บัฟเฟ่ก็มีอายุ 93 ปีแล้ว แล้วคุณล่ะ ตอนนี้ยังกินมื้อเช้าแพงกว่าวอร์เรน บัฟเฟ่อยู่หรือเปล่า